Samurai.
อืม
I think.
ซอสไม่เผ็ดนะ อืม อันนี้ซามูไรอุ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดกินข้าวบรรยากาศดีๆนะทุกคน เห็นไหมบรรยากาศดีๆ วันนี้กินของแซ่บๆเผ็ดๆนะวันนี้นะแซ่บๆแล้วก็เผ็ดๆมาสวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
วันนี้ you eat อะไร วันนี้ what you have เนี่ย
Kofta.
คอฟต้าก็คือ what is it
With frites.
คอฟต้า make จากอะไร
Kofta is from uh, beef.
เนื้อนะจ๊ะทุกคนแล้วก็มีซอสนะ you want to try sauce ไหมพี่น้องมีซอส
Of course.
ซอสหลายๆ
I think this one is very nice.
เดี๋ยวนะ เนี่ย this one
Very fresh.
น้องมาเด้อมากินกับนางงามพี่น้องจ๋า and
And I like also the garlic.
garlic นะคะ ดูสิว่าจะนางจะแซ่บแค่ไหน นางก็จะราดของนางไปนะจ๊ะ อันนี้ก็ถ้วยของค่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามาเด้อ
No.
and that's all
Yes, the rest I try later. I, I will see.
อ่ะทายซิแซ่บไหม มากินเด้อพี่น้อง กินกับนางงาม แซ่บบ่แซ่บ
I think I will,
เนี่ย
Otherwise I cannot live.
This ค่ะนางก็ตัดขึ้นมา อ๋อ มันเป็นเนื้อบดนะทุกคนนะ แซ่บบ่
Mm, nice. Yeah.
มันเป็นมันเป็นเนื้อบดพี่น้องจ๋านี่เป็นแซ่บเนาะให้ข่อยซิมเลยเด้อแซ่บติอันนี้
Cool. Sep.
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะลองชิมเอ่อค่อยจะลองชิมซอสให้ดูนะ ซอส อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า ซอสสมุซอสซามูไรนะหมาห้อง
For samurai, one of those is samurai.
อืม
I think.
ซอสไม่เผ็ดนะ อืม อันนี้ซามูไรอุ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด
Yeah, that this one is very fresh.
เผ็ดมากเลยทุกคน อืมนางงามก็หมุนหาของนางเอาอืมมันตักมันก็แนมมาเห็นหรอกคุณนายเอา
ขอบคุณครับ
อ่ะกินเลยไม่ต้องรอฉัน
อร่อยดีครับ
จานใหญ่แห้งพี่น้องจ๋าเบิ่งจ้ะเห็นบ่เดี๋ยวข่อยจะกินของข่อยข่อยกินเป็นกระบับเลยพี่น้องเด้อ กินแล้วก็อ้วนนะคะทุกคน อันนี้ของค่อยนะทุกคน ของข่อยกินเป็นกะบับ มันจะเหมือนกะบับบ้านเราหรือเปล่า นี่จ้ะพี่น้องจ๋า หน้าข่อยดำเรือไปยางตากแดดมากมานี่ อืม ชอบไปเผ็ดต้องราดซอสซามูไร เผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ดเผ็ดมาเด้อ ไม่ขวดมาล้างมือพร้อม เราอยู่เบลเยียมนะเราไม่ได้ไปเที่ยวที่อะไรนะ กินให้ดูนะทุกคนนะ ชิ้นใหญ่มาก อันนี้อะไรสลัดเหรอ
No salad fresh.
มันเป็นเนื้อแบบนี้นะหันเนื้อไปให้เพื่อนๆดูหน่อย นางไปถือเป็นนางถือผมมากผมสีผมสั้นเหมือนพี่น้อง อันนี้อร่อยลองชิมพิจิตดูซิเนี่ยเป็นไฟพี่น้องจ๋า ลองทายซามูไรซิบิม อืม พี่น้องให้นางทายซามูไรเบิ่ง
Very spicy?
No, not spicy. Spicy บ่ <laughs> เผ็ดไหม
Pep.
เผ็ดมากๆไหม
Back, yes.
นางจะเอาน้ำ you want water ไหม เอาล่ะพี่น้องแค่นี้กันเด้อด้วยความรักความคิดถึงกดไลค์กดติดตามถ้าชอบถ้าไม่ชอบก็กดไม่ไลค์ลาไปก่อนจากเมืองออสเตนเดอร์ประเทศเบลเยียมเมืองติดทะเลพี่น้องจ๋าคลิปนี้สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย กินไปดูได้คุณนายมา ซอสสมุไรเผ็ดเผ็ด เผ็ดหลายพี่น้องจ๋าเป็นนางงามกินแซ่บ มาเด้อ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  ตอนที่เรานั่งกินอยู่เนี่ยทุกคนในบาร์ไม่มีใครใส่หน้ากากเลยนะจ๊ะทุกคนขา ฟรีมากฟรีสไตล์ไม่มีใครใส่หน้ากากเลยจ้ะเต็มไปหมดเลย